สนธิฝากถึงคนเสื้อเหลืองต่อไปนี้ไม่สู้ ทักษิณชี้เห็นถึงความภักดีแล้ว เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม นายสนธิลิ้มทองกุลอดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย กล่าวผ่านรายการ SONDHITALK ผู้เฒ่าเล่าเรื่อง F200 แสดงความคิดเห็นกรณีที่นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีประกาศกลับไทยในวันที่ 10 สิงหาคมว่าโอเคแล้วกับการที่ทักษิณชินวัตร จะกลับมาไทยเพราะอีกฝ่ายบอกแล้วว่าจะยอมรับกระบวนการยุติธรรมไทยและแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบัน นพระมหากษัตริย์ชัดเจน โดยสนธิยังได้พูดอีกว่ามีคนถามผมว่าผมรู้สึกยังไงที่ทักษิณจะกลับไทย ท่านผู้ชมที่เป็นพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยคงรู้อยู่แล้วว่าตอนนั้นเราสู้กับคุณทักษิณสอง ประเด็น ข้อแรกการคอร์รัปชันในเชิงนโยบายหลายเรื่อง และคุณทักษิณถูกพิพากษาตัดสินจำคุกโดยศาลที่ปฏิบัติหน้าที่ภายใต้พระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วคุณทักษิณก็หนีคดีไป อีกเรื่องหนึ่งที่พวกเราสู้เพราะทักษิณนั้นในยุคแรกๆของการตั้งพรรคไทยรักไทย ถูกแวดล้อมและมีพฤติกรรมน่าสงสัยว่ามีส่วนร่วมในเรื่อง ของการที่จะไม่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จนล่าสุดพรรคเพื่อไทยที่จริงๆแล้วอยู่ภายใต้การดูแลและปกครองของทักษิณ ก็มีนโยบายชัดเจนว่าจะจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ต้องการแก้มาตรา 112 เด็ดขาดอันนี้เป็นสิ่งที่ผมถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ถึงแม้คนจะถามว่าเชื่อได้หรือไง ผมว่าในที่สุดแล้วคุณทักษิณอยู่ต่างประเทศมาถึง 17 ปีร่อนเร่พเนจรถึงจะมีเงินมากมายแค่ไหน ก็ไม่มีความรู้เหมือนอยู่ใกล้ลูกใกล้หลาน เรื่องที่สองคุณทักษิณบอกจะยอมกลับมาติดคุก แสดงว่าคุณทักษิณยินดีจะกลับมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมรับผิดที่ตัวเองถูกพิพากษาจำคุก ท่านผู้ชมครับวางใจเป็นกลางถ้าสองเรื่องนี้เกิดขึ้นถ้าคุณทักษิณยอมกลับมาติดคุกแสดงว่ายอมรับกระบวนการยุติธรรมไทยคือโอเค และประกาศชัดเจนผ่านพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณก็พูดชัดเจนว่ายังคงจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ จะเต็มใจไม่เต็มใจไม่รู้แต่ถือว่าเขายอมรับแล้วในทางสาธารณะ ผมถือว่านี่คือหลักการที่ชัดเจนผมถือว่าคุณทักษิณถ้ากลับมาติดคุกจริง ยอมรับความยุติธรรมของประเทศไทยที่สำคัญยอมรับคำพิพากษาของศาลที่ปฏิบัติหน้าที่ ภายใต้พระปรมาภิไธยผมถือว่าโอเคแล้วเรื่อง 112 ที่คุณทักษิณแสดงเจตนารมณ์และจุดยืนที่ชัดเจนผ่านพรรคเพื่อไทย ว่ายังคงจงรักภักดีต่อสถาบันและจะไม่มีทางแก้มาตรา 112 ท่านผู้ชมครับ ถ้าครบสองเรื่องนี้ที่เราสู้มาตลอดเราไม่มีประเด็นอะไรที่ต้องไปทะเลาะกับสายคุณทักษิณอีกต่อไป